สวัสดีชาว BumpUPTV ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับเรื่องของเรื่องวันนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจจะหามือถือในงบประมาณไม่เกิน หมื่น บาทนะครับเพื่อให้อาของผมเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับบวกกับซิมอินเทอร์เน็ตประมาณนี้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะครับผมเองก็ลองไปเดินหานะครับที่มาบุญครองแล้วก็ไปสะดุดกับมือถือตัวหนึ่งครับนี่ก็คือ OPPO A เจ็ดสาม นะครับสีแดงด้านหลังเนี่ยเป็นหนังด้วยนะครับแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวตัวนี้เนี่ยเปิดราคามา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอาจจะมีขายได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมว่าทีเด็ดมากๆจริงผมได้มาในราคาประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะนี่คือซิม AIS ที่เป็นซิมเน็ตที่ไม่จำกัดจำนวนปริมาณนะฮะแต่ว่าจะจำกัดในเรื่องของความเร็วนั่นเองครับซิมเน็ตตัวนี้ของ AIS เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามารถเล่นเน็ตได้ หนึ่ง ปีนะครับและสามารถโทรออกได้ทุกเครือข่ายเลยอาจจะประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงตัดทีนะครับแต่ว่าใช้งานได้ดีมากๆได้ทั้งเน็ตได้ทั้งมือถือ OPPO A เจ็ดสาม ครับคู่นี้เนี่ย แปดพันสามร้อย บาทประมาณนี้นะผมได้มาในราคาที่คุ้มค่ามากๆวันนี้ก็เลยตั้งใจจะมารีวิวและแนะนำคนที่สนใจเหมือนผมไปดูกันเลยครับ OPPO A เจ็ดสาม นะครับสีที่ผมเลือกมาตัวนี้เป็นสี Orange นะครับมันจะมีสีอันนี้คือเป็นสีน้ำเงินนะครับคือบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าโจทย์ของผมนะก็คือ หมื่น บาทนะฮะที่อยากจะได้ในงบประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็พอเดินเดินไปให้เห็นตัวนี้มันอยู่ประมาณสัก หกพันห้าร้อย นะครับก็เลยกลายเป็นตัวที่ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็เลยจัดมาให้คุณผู้ชมได้ลองดูกันว่าถ้าเกิดว่าจัดแพ็คนะครับสำหรับการใช้งานโทรศัพท์มือถือและก็ใช้อินเทอร์เน็ต รวมกันแล้วเนี่ยนะครับในงบประมาณไม่เกิน หมื่น บาท คู่นี้เนี่ยมันประมาณ แปดพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็ได้ตัวนี้มานี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับจริงๆก็ เอาไว้ใช้งานจริงๆเอาไว้ให้ R R ผมเองนะครับเป็นคนใช้งานนะครับแกะมานะครับ OPPO A เจ็ดสาม นะครับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของ เอ่อ ซี พี ยู หน้าจอ <laughs> แบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของกล้องเอาเรียกว่าครบเลยแล้วกันนะฮะในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้แรมหก รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับได้ตัวที่เป็น VOOC Flash Charge นะครับ สามสิบ วัตต์มาให้ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงตัวนี้มี Fingerprint ในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าผมอยากได้จอที่สีสันสู้แสงได้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับมีกล้องหลังมาครบทุกระยะนะครับเป็นกล้องหลัง เอ ไอ ทั้งหมด สี่ ตัวครับ เรามาแกะดูกันนะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองดูจากสเปคนะอย่างเดียวที่ผมรู้สึกว่าอาจจะด้อยนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ เท่านั้นเองนะครับอย่างอื่นเนี่ยผมเรียกว่าครบและสมบูรณ์แบบมากๆครับเรื่องซิมเนี่ยเดี๋ยวผมไม่ลองให้ดูแล้วกันคือซิมเนี่ยก็คือซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็เราก็เอามาลงทะเบียนนะครับโดยใช้บัตรประชาชนเรานะครับเข้าแอปของตัว AIS นะครับก็จะสามารถใช้งานได้ หนึ่ง ปีนะครับนี่คือสี Orange หรือว่าสีส้มนะครับซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยนะครับทำออกมาเป็นวัสดุเป็นแบบเหมือนหนังอะ่ะดูแบบว่าดูพรีเมียมมากๆนะครับเนี่ยฮะดูแบบสีของเขานี่ฮะ สีออกเป็นแบบสีส้ม สีแบบประมาณแบบส้มจางๆอะไรประมาณนี้ฮะกล้องหลังสี่ตัวเรียงกันมาแบบนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่สัมผัสได้คือตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบานะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมเท่านั้นเองจากสเปคของสเปคของเขานะครับแล้วก็ในส่วนของความกว้างนะครับของตัวเครื่องความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ห้า มิลลิเมตรนะครับในกล่องของเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับมาดูกันนะครับ ในนี้ก็จะมีตัวเคสให้นะครับมีคู่มือให้นะครับ OPPO ตัวนี้นี่อาจจะไม่ได้ขายหน้ากว้างเท่าไหร่นักหมายถึงว่าอาจจะหาซื้อยากสักนิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่คุ้มมากนะครับมีทั้งหูฟังนะครับมีทั้ง VOOC Flash Charge ตัว สามสิบ วัตต์มาให้เราด้วยนั่นเองฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เคสให้ดูนะครับซึ่งฝาหลังของเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมีวัสดุเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับหนังนะฮะดูพรีเมียมมากๆนะฮะนี่ผมใส่เคสเข้าไปนะครับเครื่องเนี่ยมันให้ความรู้สึกของการเบาความเบามากนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสาม กรัมเท่านั้นเองนะครับจับถนัดกระชับมือมากๆจริงนะครับตัวนี้รองรับสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมจะลองใบหน้าให้ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับทำได้เร็วมากๆเลยทีเดียวฮะเรามาดูดีไซน์ของตัวเครื่องนะฮะรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่มีขนาดอยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นะหลายคนอาจจะมองว่ามันเล็กไปหรือเปล่านะครับแต่สำหรับการใช้งานผมว่าก็ถือว่าสำหรับคนที่มือปกติ <laughs> มือของผมมันจะใหญ่อะอันนี้ก็อาจจะเล็กไปสักนิดนึงแต่ว่าสำหรับคนทั่วไปผมว่า หกจุดสี่สี่ เนี่ยถือว่า ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะฮะ สี่พันสิบห้า มิลลิแอมป์นะครับกล้องหน้านะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับในขณะที่กล้องหลังของเขามาด้วยกัน สี่ ตัวเลยครับสำหรับขุมพลังของตัว OPPO A เจ็ดสาม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู นะครับก็คือตัว Snapdragon หกหกสอง นั่นเอง แรม หก รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับถือว่าในราคา หกพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับคุ้มค่ามากๆจริงได้หน้าจอที่เป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า AMOLED ด้วยนะครับตัวนี้เท่าที่ได้ข้อมูลมานะครับหน้าจอของเขาเป็น Gorilla Glass สาม นะครับถึงว่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าแต่ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับในเรื่องของ refresh rate ตัวนี้ฮะถ้าแลกกันระหว่างตัว AMOLED แล้วก็ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยตัวนี้ refresh rate อยู่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ก็คือเป็นปกติธรรมดาแต่ว่าได้การทัชที่ดีขึ้นสู้แสงได้ดีขึ้นนั่นเองครับดีไซน์ด้านข้างของตัวเครื่องครับดีไซน์แบบบางๆเลยนะฮะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ด้านขวามือครับส่วนด้านล่างนี่นะครับก็จะมีลำโพงหนึ่งตัวครับช่องสำหรับเสียบชาร์จเป็น Type C นะครับตัวนี้เป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลนะครับด้านซ้ายมือครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับช่องสำหรับเสียบซิมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองถอดออกมาให้ดูนะครับว่าหน้าตาของตัวถาดซิมของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ เออนี่ฮะเสียบเข้าไปนี่นะฮะตัวนี้เป็น triple นะครับ triple slot เลยนะครับก็คือสามารถใส่ nano SIM ได้ สอง ตัว แล้วก็สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้เพิ่มได้อีกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับส่วนด้านบนตัวนี้ครับก็จะมีไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนอีกหนึ่งตัวนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะจับถนัดกระชับมือถือได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูกันนะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมต่างๆนะครับอ่ะตัวนี้รองรับ Wi-Fi นะครับที่ย่านความถี่ ห้าจุดศูนย์ ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Facebook ของ Bump Up ที วี เอฟ ซี กันนะครับ นี่คือความไหลลื่นของหน้าจอที่เป็นจอแบบ AMOLED เนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า เดี๋ยวนี้นะผมว่าจอ AMOLED สามารถที่จะสู้แสงได้ดีก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราอยากจะให้มีนะครับในส่วนของโทรศัพท์มือถือในงบประมาณที่เราตั้งไว้อย่างผมเนี่ยตั้งไว้หมื่นหนึ่งนะฮะตอนแรกก็เลือกตั้งนาน <laughs> มีแบบจอ AMOLED นะฮะจอ AMOLED ที่ไม่ใช่ Full เอช ดี Plus นะฮะตัวนี้คือได้ครบเลยทั้งจอ AMOLED ที่เป็น Full เอช ดี Plus ด้วยบางทีอาจจะเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ผมไม่อยากได้เพราะว่าอาผมเนี่ยอาจจะต้องใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ตัวนี้น่าจะเหมาะที่สุดสำหรับคุณอาของผมนะครับนี่ก็คืออ่า Instagram นะครับนี่คือความไหลลื่นนะครับของจอหน้าจอที่เป็น AMOLED บนตัว OPPO A เจ็ดสาม ซึ่งผมถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของเกมเนี่ยอาผมคงไม่เล่นแต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับทั้ง พับจี แล้วก็ อาร์ โอ วี นะครับมาดูสเปคกันแบบละเอียดละเอียดนะครับตัวนี้ ซี พี ยู นะครับทำงานทั้งหมด แปดหัวด้วยกันนะครับในนี้นะฮะตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เจ็ด นะครับความเร็วสูงสุด สองจุดศูนย์สอง กิกะเฮิรตซ์ครับการ์ดจอเป็น Adreno นะครับหกหนึ่งศูนย์นะครับหน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับลง พับจี ลง อาร์ โอ วี ไปเรียบร้อยยังเหลืออีกประมาณ หนึ่งร้อย กิกนะครับคนในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับครอบบนตัว ColorOS เจ็ดจุดสอง นะครับแบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับมีตัว VOOC Flash Charge ให้นะครับ สามสิบ วัตต์ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเราไปดูในส่วนของภาพและเสียงกันนะครับ อันนี้อยู่ สามร้อยหกสิบ เปลี่ยนเป็น หนึ่งพันแปดสิบ ซะนะครับ นี่นะครับคือความคมชัดนะฮะของตัวหน้าจอที่เป็นตัว AMOLED ฮะเสียงดังกระหึ่มใช้ได้เลยนะครับ มีหูฟัง สามจุดห้า ให้เสียบด้านขวามือด้วยนะครับนี่ฮะนี่นะครับความใสความชัดถือจับถนัดแน่นอนครับตัวนี้บางและเบามากๆเลยทีเดียวฮะโอเคครับเรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นกล้องหลังในมุมปกตินี่นะครับ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และอีก สอง ตัวเนี่ยเป็น Depth Sensor ทั้งคู่เลยนะฮะ สอง ล้านพิกเซลทั้งคู่เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกล้องเนี่ยผมว่าเขาก็ทำออกมาได้มาตรฐานนะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากมายนะเทียบกับราคานะครับ แต่สามารถถ่ายออกมาได้โอเคอยู่เหมือนกันนะฮะการถ่ายก็จะมีแบบเหมือน Ultra Wide ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลองดูในเรื่องของชัตเตอร์นะครับนี่นะครับเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับนี่นะครับมี เอ ไอ มาให้เราเลือกปรับได้นะครับ แต่งให้มันสีสดจำขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภาพตัวอย่างที่ผมได้ถ่ายเอาไว้กันแล้วกันนะครับ นี่อันนี้ผมซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ประมาณ สอง เอ็กซ์ นะฮะภาพก็สวยงามคมชัดดีใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นภาพในมุมกว้างนะครับเหล่าโมเดลของผมนะฮะจะมีความเบลออยู่สักนิดนึงนะครับ นี่ชัดใสๆเลยนะฮะนี่ภาพแบบบุคคลนะครับ ถ่ายโมเดลของผมนะครับสวยฮะผมว่าก็ถือว่ากล้องคุณภาพใช้งานได้ดีนะฮะ โอเค อันนี้ซิมนะฮะ อันนี้คือ OPPO A เจ็ดสาม ที่ผมลองถ่ายดูนะครับ นี่ผมลองถ่ายเซลฟี่ด้วยครับ ตัวนี้กล้องหน้าเซลฟี่ สิบหก ล้านนะครับ ถือว่าทำออกมาได้น่าพอใจนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ผมบอกว่าเออถ่ายออกมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ขนาดเป็นการถ่ายแบบย้อนแสงนะครับสำหรับกล้องหน้าก็ทำออกมาได้คุณภาพดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ OPPO A เจ็ดสาม เมื่อจับกับซิมของ AIS วันนี้ลองลงทะเบียนซิมแล้วแต่ว่าลงทะเบียนไม่ได้นะครับ อาจจะต้องเอาไปที่ศูนย์บริการของ AIS นะครับเพื่อให้เขาลงทะเบียนซิมให้นะครับ ซึ่งถ้าใส่ซิมไปเนี่ยสามารถเล่นเน็ตได้แบบ unlimit เลยนะครับ แต่ว่าจะจำกัดในเรื่องของความเร็วนะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สิบ เมกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้นะครับ สามารถที่จะโทรเข้าโทรออกได้อาจจะตัดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับในส่วนของทั้งซิมและมือถือในราคาไม่ถึง แปดพันห้าร้อย บาท แปดพันสามร้อย บาท อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าใครอยากให้ลองอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมหรือกล้องเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้แล้วกัน คอมเมนต์มาด้านล่าง แล้วเดี๋ยวจัดการให้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ